I see red eyes on the virtual side. I realize it's not alright. I'll find my way to light up.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHOK gaming Thailand นะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกสกิน รถนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมจะแจก2สกินนะครับ เนื่องจาก ช่องของผมครบ 1,000 ซับนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่กดติดตามช่องผม จนทำให้ช่องผมครบ 1,000 ซับนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผม ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามผลงาน ของผมนะครับ คลิปนี้ก็จะแจกสกิน ตอบแทนสำหรับ ที่ติดตาม ผมมาตลอดนะครับผมนะ ไปดูกันครับว่าอีกคันหนึ่งจะเป็นสกินอะไรนะครับผม ที่ผมจะแจกอีกคันหนึ่งก็คือสกินคันนี้ครับผมเป็น Hino ซีรีส์700นะครับผม ซีรีส์700ตู้แห้งนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับผม ไปดูในแมปเลยครับว่า2คันนี้ในแมปจะเป็นยังไงนะครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยัง ไม่กดติดตามก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมนะ ขอบคุณที่ติดตามผลงาน ของช่องผมนะครับ ในแมปก็จะประมาณนี้นะครับสกิน คันนี้เป็น Isuzu GXZ 360 นะครับผม กระบะลายไทยนะครับ ลวดลายเป็นลายไทยนะฮะ ไปดูอีกคันกันเลยครับว่า อีกคัน ในแมปจะเป็นยังไงนะ สำหรับใครที่ อยากจะให้ผมทำสกินคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมก็จะ ทำให้นะครับผม จะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับสกินที่ทำนะฮะ สกินยากก็จะช้าหน่อยนะฮะ ส่วนสกินคันไหนง่ายก็จะ เร็วนะครับผม คันนี้ในแมปก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะแจกกันไปนะครับผม ถ้าโพสต์ขายก็คง ไม่ได้ขายหรอกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมพูดติดขัดอย่างไรก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะฮะ หรืออาจจะฟังไม่ชัดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือ ตรงนี้ไม่สามารถรับงานได้นะครับผมเราก็ต้องไปหารับงานที่อื่นนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือ ไม่สามารถรับ งานไปส่งได้นะครับ คือแผนที่ตรงนี้ มีแต่รถพวกหัวลากเท่านั้นนะครับที่จะสามารถรับงานได้แต่ เป็นพวก แม่ลูกแบบนี้ไม่สามารถรับงานได้นะครับ เราก็ต้องไป รับงานที่อื่นนะฮะ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ กดให้ผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครที่กดแล้วกดติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม